ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ นี่พี่น้องจ๋า โอ้โห ป๊าด พี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งฝีมืออีย่า มาพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา สายบัวแม่หนุ่ยเอามาให้จ้ะ ต้องขอบพระคุณแม่หนุ่ยหลายๆ เมื่อคืนนี่ก็กินเบิดบักหลายกับตำบักหุ่ง อีย่าตำบักหุ่งให้ สาวปลาก็คุยกับสายบัวว่าซั่นพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำบักหุ่งเฮิ่มกับหอยปังจ้าพี่น้องจ้า มา หอยปังหน่วยใหญ่ๆ เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย นี่จ้า เบิ่งติล่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องจ้า โอ้โห ป๊าด พี่น้อง เลิศบ่จ้า มาสวนใส่กับตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งฝีมืออีย่า มาพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา เอ้า หอยเน่าตัวนี้ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด หอยปัง ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ ได้ใจคักหลาย หอยปังล็อตนี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลย หอยปังนี่กินได้ฮอดขี้เด้พี่น้อง ฉ่ำ แต่ว่าออก ป๊าด ตำบักหุ่งเฮิ่มฝีมืออีย่า หอยปังโลหนึ่งเด้อพี่น้อง สายบัว สายบัวแม่หนุ่ยเอามาให้จ้ะ ต้องขอบพระคุณแม่หนุ่ยหลายๆ เมื่อคืนนี้ก็กินเบิดบักหลายกับตำบักหุ่ง อีย่าตำบักหุ่งให้ สาวปลาก็คุยกับสายบัวว่าซั่นพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิว่า กินฮอดขี้ฮอดตาเนาะ กินได้เบิดพี่น้องหอยปัง หอยเน่าอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด บ่หมาน บ่หมานนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง หอยนั่นสาวปลาซื้อมาไว้ 2-3 มื้อแล้วจ้ะ ขังมันไว้ในน้ำเนาะจ้ะ มันก็ตายไปนำเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งฝีมืออีย่านี่แซ่บหลาย โอ้ นี่ถ้าหน่วยใดมันเป็นยุ่ยๆ จังซี้ มันสิเหม็นล่ะพี่น้อง ป๊าด แต่สิได้หา เฮ้ย โอ้ย เผ็ด แช่ไว้ หน่วยสุดท้าย ป๊าด เลิศบ่พี่น้อง โอ้ย เผ็ดเผ็ด คำสุดท้าย เผ็ดอีหลีพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ป๊าด แซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง เฮ้ย กินกับน้ำจิ้มก็แซ่บ ป๊าดพี่น้อง เบิด แซ่บ ป๊าด ตำบักหุ่งฝีมืออีย่าแซ่บ แซ่บพออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำบ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า